กราบสวัสดีท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่ช่องโซเกมชาแนลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะเราอยู่กันใน
อะไรวะ
map ที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไร
เพื่อนแกคงไม่เล่นหรอก
พูดมาดิ
มหกทับสองสกูโดนผีหลอก
School History นะครับ เป็น map ผีของคนไทยนะ ซึ่งเราจะมาเล่นกันสามคนใครจะนำ
ถ้าถ้าเขาถ้าเขากดลาวิวนี่เขาจะ
ก็นำเอง
เข็ม
โดนนะครับ
เขาไม่กลัว
ไม่เข็มเป็นอาตมานำ
เพราะฝนตก
รักเขารักผี
เพื่อน
ผีรัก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 ผี
นัมเบอร์ซีเอส
รักรักผีแกจะลักพาตัวผีไปไหนอะ
ไม่ใช่ได้ เป็นเอ
อันนี้ผมเปิด
ไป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  let's go let's go
อันนี้ผม
คิวเลอร์
อันนี้ผมเปิดหน้าด้วยนะ
ต้องเป็น
อันนี้เราจะไปยังไงอะเปิดเหรอ
อะไรวะเนี่ย
อู้
เกมแกเปิดหน้าอะไร
เออ เออ
เปิด
เออเอ้ย มีประตู มีประตูสามประตู เฮ้ย ในนี้มีค้อนในนี้มีค้อน
ไอโอเคเปิดหน้าเปิดหน้าเปิด
ในนี้มีค้อน ในนี้มีค้อน
ก็ตอบ
แม่
ค้อนค้อน
มา
เพื่อนแกไม่เลือกใช่ไหม
มันมีตัวอะไรอยู่ด้านหน้าเฮ้ย
เอาค้อนไปฟาด
ใครนำ ใครนำ ใครนำแย่เขานำ
อาตมา
เฮ้ย มีประตูอ่ะ มีประตูอ่ะ
เขาเล่น โซหรือลาวิว
I care I don't care
เออ เดี๋ยว ขอเปิดเสียงหนักๆผมขอ
ไปจะต้านำ
แต่ว่า
เปิดเสียงหนักๆ เรียบร้อย อ่ะ
เห็นแต่พื้นโสโครกเหมือนโรงเรียนเราเลย
เขาเขาเขาเรียกเพื่อนแกว่าอะไรดี
เออเหมือนห้องน้ำโรงเรียนเราเลยว่ะเขีย
เออ <laughs> โอ้โห ทำไมมันสนิมขึ้น
ห้องน้ำ
ขอขอขอเล่นลาวิวป่าแล้วกัน
ขนาดนี้ เราต้องไปไหนเนี่ย เราต้องหาอะไรกุญแจเหรอ
หรือเห็นแต่ขยะ
ผมเล่นลา
เราต้อง
โสโครกอะ
วิวไป
เราต้อง
เราต้องหาอะไรกุญแจเหรอ
ภารกิจ หัวผี
นี่ปะ
หากุญแจ ฮะ
หากุญแจ
มีใครเจออะไรบ้างผม
อ๋อ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
งานใคร
นี่นี่เขาเจอแล้ว
เจอแต่พื้นโสโครก
เจออะไรอ่ะ โอ้ เจอประตู
นี่ไง
เจอประตูเหล็ก
ลูกกระจอก
อันนี้อะไรด้านห้องใต้บันไดนาเข้ามา
ตา
เอ้ย เราหาอะไรมาเปิดได้นะ
เกมอย่าลืมนะดูดีๆตอนตอนที่เราเล่นกันมันมันจะมีมันจะมีผีไปไปเลยไปเลย
ยืนยืน
เชิญผีแล้วมา มันมัน
เอ่อ อยู่ไหนวะ มีห้องน้ำ
ตรงนี้ดีเข็ม
มีห้องน้ำอ่ะ
ว่าใช่ เข้าห้องน้ำดิ
ฝั่งมันตึงไหม
เข้าห้องน้ำมามา
ห้องน้ำหญิงก่อนมา
เล่นก่อนเป็น
โอเค ไม่มีอะไร ห้องน้ำชายปะ
เอออันนี้ค่อยดีหน่อย
ไอ้เซิร์ฟทำไมน้องไม่
โอ้
โรงเรียนดีนะไม่
โอ้โห
แผ่นลกไก่แผ่น
ทำไมน้องไม่เล่นเอลสู
อ้าว
ลกไก่เห็นไหม
มันหายไปแล้วอะหายไปเร็วจังวะ
เสียง
เขาเห็นมันหายเต็มเต็มเขาเห็นมันหายเต็มเต็มตาเลยมันหายต่อหน้าต่อตาเขาเลยอะไปไปไป
เสียงดังเกิน
ลองลองอ่านอันนี้ดู
ต่อ กูเข้าจะคอยดีกว่า
ไม่อ่านไอดูแก
มีหูฟังด้วยคุณไหม
นักเรียน นักเรียนดิเดินในวัต
ดีเด่นประจำปี
อ่ะ
นักเรียนดีเด่นประจำปี
ดี
นักเรียนหน้าดำเหรอเพิ่งรู้
มสี่ทับหนึ่ง
ไปไปไปเข้ามสี่เข้ามสี่ไอ้นนท์เข้าไปไปเรียนไปเรียน
ไปฉีเข้าโอ้ยตายอย่าได้
อะไรวะเนี่ย
เอ่อเฮ้ย
นุ่งนิ่งเลยนะ
เจอ แก
crowbar
อ่ะ
crowbar
ดินไปชั้นใต้ดินเพื่อนเอ้ย
โอ้ยมันให้กู
crowbar ก็ต้องพรีเมียม
เข็ม เข็มดื่มได้นะคาราบาว
ไม่อยู่ด้วยความ ช่วยฟาร์มหน่อยอ้าย
เราต้องงัดประตูไหนสักประตูหนึ่งหรือเปล่า
ก็ข้างล่างไง
มึงต้องอัพ skill หนึ่งนะไวเซ
เข็ม
กระโดดลงไปเลย ไม่ได้
เขาไม่อยากนำแล้วเขาก็ไม่อยากนำฉันด้วย
เพราะว่าถ้าน้องอัพ skill หนึ่งมันจะไวขึ้น
เปิดได้ไหม
เอา
เปิดไม่ได้เหรอ
งั้นต้องไปอีกห้องหนึ่งไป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 
ไอ้หมีถ้าแกเคลียร์กลางแต่เราช่วยฟาร์มหน่อย
รอด้วยครับเพื่อน
เขาไม่กลัวเขาไม่สน เขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ประตูนี่เหรออันนี้ไง
ไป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 
ๆไปไปไป here we go here we go
โอ้โอ้
อะไรวะ
เมื่อกี้มีตัวอะไรยืนอยู่ตรงนู้น
เข็มเสียประตู ไอเข็มเสียประตู
สิบประตูสิบประตูไหนประตูไหน
ห้องน้ำปะเช็คดิ
ลองเช็คดิมีคนขี้เปล่า
เสร็จที่ตกคอไอ้เหี้ยมอง
งั้นห้องนั้นวาง
ขี้
เลย
ไอ้เข็มใช่
ห้องน้ำหญิงเนี่ย
เตรียมมีดแล้วเอาเลยเข้าไปเข็ม
แกเข้าแกก็เข้าไป
หญิงไม่มีแน่นอน
ไม่มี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 ใครไม่มีใครนั่งขี้
เอาไปเข็ม
มันต้องเอาคอบาไปงัดประตูเปล่า
ให้ลองไปก่อนไหม
เนี่ย ดูไหนประตู
เออตักต้อง
งัดไม่ได้เป็น prop เฉยๆ
โอ้ยเข็มเขาว่าใช่ ตรงนี้
โอ้โหห้องประชุม
สาม ประชุม ไม่ได้เอ้ยได้ว่ะได้
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องไปหากุญแจ
ต้องมีกุญแจอันนี้อะไรเนี่ย
เข็มไปดูนี่การแสดงรำวง
การแสดงรำวง
ไอ้หมีอย่าเพิ่งเคลียร์กลางรอด้วยเขาจะส่งของไปกู
รำวงแล้วอย่างเลยรำวงแล้วอย่าง
เออ เปิดอันนี้เปิดได้ปะ
โลก
ไม่ได้อันนี้อันนี้เปิดไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้
คอบามีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
เอามางัดเนี่ยงัดแล้วงัด
ไปไปต่อไปต่อ
กูโคตรจน
อันนี้คืออะไรห้องอะไร
ใช่
ไม่แกแกไปแกไปไปก็ได้มั้ง
โอเคสามสองหนึ่ง
นั้นเนี่ย
โอ้ยขนลุกไม่ไม่รู้ไม่เห็นในกล้องเปล่าขนลุกว่ะ อย่า ขนลุกจริง
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
ไม่อันนั้นเสียงเขาเปิดเสียงเองเสียงแย่
เสียงไก่ร้องเหรอ ไก่แจ้
ไม่ไป ต่อไปต่อ
เฮ้ยเก็บบังเขาบังตะกล้องทำไม
โด
<laughs> ไม่อยากเข้าเลยห้องนี้
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวผีเขารักผี เขาเจอกุญแจแล้วไปไปเปิดห้องประชุมกัน
เฮ้ยกุญแจ
ไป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 ซื้อดอกไม้พี่มาแล้วก็ไปมอบแล้วก็ไป
เปิดเปิดได้ป่ะห้องประชุมอ่ะ
มันดิ ดูบ้าน
โลกขี้
ไปไป
เขาวิ่งไปก่อนเพื่อน
ประชุมกัน เลยเนาะ
ชุบ
โลกขี้
วัดเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
สงสัยนี่กุญแจเหลือง
นี่เหรอ
ตัวด้วย
ไม่ใช่ว่ะ
ข้างหน้าปะ
อ๋อมานี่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 ตามนี่
เฮ้ยรอก่อนเค
ตามเข้ามา
หรือว่าห้อง
เลยครับพี่
หรือว่าห้องด้านล่างวะไอ้ชั้นใต้ดินเรายังไม่ไปดูเลยนะ
ใช่แต่ว่าตรงนี้มัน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  กระซิบบาซ่า
อาตมาลงก่อน
ที่ไม่ตายด้วยนะ
รอด้วยอาตมา
นอนบังวะ
โอ้ เคนี่ไงห้องใต้ดินที่มันบอกก็คือตรงเนี้ย
พี่เข็มคิดอะไร
เมื่อกี้เห็นเห็นคนนั่งแล้วห้อยขาไหม
ไม่ตายเราก็ตาย
ไม่เห็น
เราคือสุดจังวะ
อยาก ที่บอกบอสอะ
น่ะ อ้าว
เช่ เปิดได้อะ ตอนนั้นนายไอเขมไม่ดูไง
เอ่ออันนี้ห้องนี้
ให้เข้ามาตรงนี้ป่ะ
ว้าว
เราเข้าไปยังวะเนี่ย ห้องเนี้ย
ยังยังยัง
เฮ้ย เอาเข็มตรงประตู
เรียกเอาแฮลโลไก่แฮลโลไก่
โอ้
แฮลโลไก่
โอ้
อ้าว
ลบไก่ เอา
สวัสดีผีอ่ะอ้าว ไปสวัสดีผีโอเค
คือ คือมามาอย่างนี้แล้วก็ไปเลย
เห็นเสียง เสียงมันทุบประตูอ่ะ
เคอรี่เคอรี่มาส่งของ
เออเคอรี่ส่งของเคอรี่ส่งอันนี้เปิดได้ปะไม่ได้
เออไปห้องประชุมเออไปห้อง
เมื่อกี้มีเสียงคนกรี๊ดป่ะ
ห้องไหนดีวะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยวะ
โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมไม่เล่นเอลสู
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้กดหนุก
โอ้โอ้
อ่ะ
เชี่ยจริงตกใจจริง
ไอ้สัตว์มันก็ก
ไหนบอกไม่ตกใจ
ู
ไอ้ไอ้ดาไอ้ดาเมื่อเมื่อกี้มีอะไรอ่ะเมื่อกี้มีอะไรอ่ะ
เพราะว่านะ พูดตัวเหลืองอะไรเดินผ่านหน้าไปอ่ะ
โอ้ย
มันมันวิ่งไปเปิดประตูป่ะเพราะว่าพอมีเสียงมันเปิดประตูพอดีอ่ะมันวิ่งไปเปิดประตูป่ะ
มันเราต้องเคาะประตูหรือเปล่ามันถึงจะออกมาไปออกเลยไปดูนี่ส่งเธอนี่
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ะ เพราะว่าไม่ใช่ว่ะ
ไม่เคาะประตูไม่ต้องเคาะประตูถีบประตูเลยสปาร์ตา
กุญแจ กุญแจสีเขียวเปิดห้องประชุมได้ป่ะไม่ก็เปิดตรงด้านล่างอ่ะ
เอาหยิบกุญแจสีเขียวมาตอนไหน
ไม่วะไม่ได้
ไอห้องที่ผีมันเปิด
ห้องประชุมมันเขียน
ไอห้องที่ผีมันเปิดประตูเออ
ไปห้องประชุมมัน
ถ้าห้องประชุมไม่ได้เราไปเปิดห้องชั้นใต้ดินดู
ไม่เขียว
จริงอะไรวะ
นำหน้าไปเลยนำหน้าไปเลยเราไม่อยู่หลังสุดเราไม่อยู่เราอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางแล้วแบบอยู่ตรงกลาง
เสียงใคร
เดี๋ยว
ที่เสียงใครตด
เสียงฮอนคูเหรอ ไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ได้วะ
เฮ้ยเราลองไป
ปาต้าเข้าไปเลย
ห้องนั้นไหม
เขียนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มามามา
ไป ไปมาด้านล่าง อ้าฮ่า
เยี่ย
ฮะ ฮะ
ตกใจ
อะไรอ่ะ
มันมีตัวดำๆอ่ะ
จะสีดำเหรอ
ตัวดำๆ
มันวิ่งผ่านใช่ป่ะจ๊ะแล้วก็ผ่านใช่ป่ะ ใช่ ก็เขาเดินนำอ่ะพวกนี้กระจอกเขาเดินนำมาเขาเลย
อ้าวเหมือนไอ้เข็มเพชรเลยเหมือนเข็ม
ไม่เว้ยมันคนละที่ไอ้ที่นั้นอ่ะคือมันเดินไปแล้วเปิดประตูเราแก้บั๊กได้แล้วเว้ย
ตกใจ อ๋อ
เหี้ยให้เขาขึ้นบันไดคนสุดท้ายได้ไหม
ควายเด็กกระจอก
ไอ้ตอนนี้ดาเป็นผู้นำเอ้ยลองเปิดโอ้ย
พี่เขาตีหัวเข็มอ่ะ
ไอ้
เปิดไม่ได้แก
รู้ไหมอะไร รู้ไหมอะไร มือไอ้นนท์เว้ยมือไอ้นนท์มันทะลุมาตรงเนี้ย
เข็มหลอด
ตกใจ
เดี๋ยวหลอน
เข็มหลอด
อะไร
เจอผีนั่งขี้เข้าไปหลอนเลย
นี่กลายเป็นเกมอะไรไปเลย เอ้ยเราลองไปเปิดอันนั้นไหมเราได้กุญแจมาแล้ว
ปลาพวกเนี่ยปลาพวกโอ้ยเหรอโอ้ยโอ้ย
ห้องประชุม
นี่อะไร
ปิดอยู่
ยังเลย
นี่เราเอาของแดงมาทำอะไรบ้าง
เขียนไปก่อนเขียนลงไปเขียนลงไปเขียนลงไป
เขาเขาว่าเขาต้องนำอ่ะเพราะเขาเป็นตากล้องอ่ะ ลงมาดิ
นี่ไปที่
ดูมันก็ได้เว้ย
ไม่ตอนนี้มีตอนนี้มีแต่คำในหัวก็น่ากลัวเปิดไม่ออกอีกแล้ว
ตอนนี้เราเขียนจดหมายมา
ได้อะ
ทุกคนคือมันเปิดไม่ออกทุกที่เลยอ่ะเราต้องไปที่ไหนตรงนี้เหรอตรงนี้มีที่ไหนที่เรายังไม่เปิดบ้างวะ ไอ้ผีช้าจัง
สับเปลี่ยนห้องเครื่องปะ เขียน
เดี๋ยวเขารู้แล้วเขียนเอาไว้ทำอะไรโอ้ยเผาประตูนะประตูไม้
ประตูไม้เนี่ยประตู
แปลกๆอะ
ประตูฝั่ง
วัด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  อีกบ้านเลยเว้ย
บ้านใคร บ้านนนท์ดีกว่าบ้านเออบ้านบ้านนนท์
เออเรายังไม่ได้เปิดอะไรบ้างอะ
เจสิ classroom key
ห้องเรียน
classroom key
ห้องเรียนอ้าว
อ้าว ห้องนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช่ classroom key ก็เป็นห้องสักห้องนึงที่มันปิดอยู่
จริง
เดี๋ยว เขียนจะปีนทุกอย่างแม้กระทั่งหน้าเขาไม่ได้นะ
มันก็จะ
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ใช่ classroom key
ห้อง ห้องเรียนห้องไหนที่เรายังไม่ได้เปิดบ้าง
ชั้นบนอ่ะชั้นบนชั้นบน
ต้องมีห้องไหนสักห้องนึงที่เรายังไม่ได้เปิด
มีตัวแล้วเข้าไปทำไมวะ
ห้องนี้ปิดตายเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้เฮ้ยใครก็ได้ใคร
คุยคนดูมันเขียนมันน่าเบื่อ
ใครก็ได้นำนี้
คุยคนดูหน่อยนะเขียนไม่มันจะน่าเบื่อ
อ่าถ้าถ้าเกิดใครรู้นะว่ากุญแจเนี่ยไปทำอะไรได้อ่ะเอางี้ใครเคยเล่นบอกผมเลยใครเคยเล่น
ไหววะ
ผมครับผมไม่เคยเล่นครับ
ใครใครเคย
ไปไปไลฟ์สดไปที่นั่นถามที่มาไลฟ์สดอะ
ใครใครเคยเล่นคอมเมนต์หน่อยนะในคอมเมนต์ใครเคยเล่นคอมเมนต์หน่อย
ยาเนี่ยมันไม่ใช่ขายเด็กแล้ว
ไม่ใช่
เบา
มันรีบมันไม่ใช่ขายลุง
ไม่มีแล้วก็เหลือแต่ห้องประชุมอ่ะ
เออครับเก่งครับต้องครับเก่งครับ
ไปชั้นล่างนะตามมาตรงนี้เขียนตามมาที่มานี่มานี่
เก่งครับเก่ง
มีสักที่ไหมหรือว่าเราจะวนเวียนอยู่ที่ตรงนี้วะ
โอเคไม่ใช่บ้านเขา
บ้านเขา อะไรกันโคตรหวานโคตรแย่ไอ้เดี๋ยวมันจะผีนั่งขี้มันจะผีนั่งขี้
เขาก็ได้เสียงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเสียงเสียง
ห้องห้องไหนเรายัง ไม่ได้เปิดบ้าง อ้าว
ตรงนี้
อ่ะไม่ใช่
ถามจริงถามจริง
เอาคาราบาวแดงงัดได้ปะ
จอง
ได้
อีกเรื่องของมันลง
อ้าว คาราบาวใครอ่ะ
ไอ้ยี่สิบ
ฮะ
เจ้าหัวตกลงมา
การเอโรเอ็นโซและการ
ทำไมทำไมเขาไม่นำวะจะได้คอนเทนต์ ทำไมเขาไม่นำวะคอนเทนต์
ใส่เพื่อนเป็นแบบนี้เลยไม่
พวก นี่แหละ classroom key ที่เรา
แดนเซีย
โอ้โห อันนี้คืออะไร
ห้องประชุม
unlock อันอันนี้ unlock อะไรสักอย่าง
เสียง
ฮะ
เสียงเสียง
คนมาก่อน
เสียงเสียง
ไปตับไป
เสียง โอ้
โอ้
ไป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 
ฝั่งมัน ชั่วตรงไหนสุดบ้าง
ปิดแล้ว เฮ้ยเฉียวผู้หญิงให้มาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
แทบไม่มีเลย ไม่แล้วหลุดอีกแล้ว
มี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 
เสียงตอน
มี มีมี
โอ้
มี มี ครับมี เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครเห็นบ้างคือมันมายืนตรงนี้เลย
มัน
เขาเขาไม่เห็นเขา
เว้ย
frame rate ตก
เขามันมีเสียงเว้ยมันมีเสียงผู้หญิงร้อง
ใช่มันเออเออ
เออไอ้
เนี่ย
เออ
เออผมเสียงดังเกินไปขอยืมฟังไม่ได้
ไปนั่งไปนั่งไปไปไป
เออ
ไอ้ฟังคือ
เปิดได้ป่ะ
ไม่คิดพูดมาเป็นไม่
ทุกคน ทุกคนอันนี้เปิดไม่ได้นะ
โอ้ยไอ้เขียนไปไอ้เชิญไป
เออเออไป เพื่อคอนเทนต์ต้องทำทุกอย่าง
ไม่เห็นจะไม่ไม่ไม่ลดลงเลยนะ ที่เสาอะนะ
เขียน
ไปหนังมืดโอ้ยตกใจเก้าอี้
ไม่ได้จะเดิน moonwalk
อ้าวอันนี้ห้องเดิม
ไม่ประตูนี้
เจ้าดีกว่า ไปที่อื่น
เดี๋ยวลงทางตรงไหนเนี่ย
ไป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 
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีใจ
ไม่ใช่ที่เดิมที่เดิมเดินวนกลับไอ้ยากินน้ำผิด
ผมไม่เชื่อเลย
ไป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 
อันนี้นี่แหละจำได้
งานนี้เล่นตามผู้หญิง
เออตรงนี้ตรงนี้
นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอัดคลิป
นี่ไง
อ่ะมีเรื่องหลักของขนาด
เปิดบ่ได้
หนีจากห้องไหน
เปิดจากห้องต้องเปิดจากห้อง
ไอ้เชี่ย
สกินไทยอารัมมันถือว่าหายากแต่เพราะไม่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 มีใครอยากได้
พอมัน
ห้องนี้เปิดได้เหรอ
ทำลายไม่ได้เมื่อกี้ใครเห็นมั่งผีอ่ะ
เล่นเป็นสกินไทย
ไม่เคยไม่เห็น
ผี รอด้วยอ่ะ
ไอ้หนีแก
เออมันไม่ไม่ไม่ได้คอนเทนต์เลยว่ะอะไรวะ
เราเห็น ไอ้ก็แค่ให้เขาไปอ่ะอูเย่มาก
นี่แกเดินนำ
เย่
เพราะในนี้ไม่น่ามีใครเล่นเพลเลสเป็นหรือว่าเพื่อนในนี้จะเล่น
เองอะ เข้าไม่ได้ครับ ต้องหาอะไรมาแน่เลยอะ
มันจะไปมีอะไรอีกเข้าห้องประชุมก็เข้าไม่ได้
เอาไงดี ถ้าเขาเป็นคนเขา
เขาอยากเล่นเวเลให้เก่งมากแต่เขาเล่นไม่เป็น
ถ้าเขาเป็นเจ้าของช่องไปเขาได้คอนเทนต์หลายอันแล้วเนี่ย
เออน้ำเจออย่างเยอะ จะอัดคลิปไว้ด้วยก็ได้นะเอามาไต่เอามาไต่
จริงมันมีอ่ามันมีคอนเทนต์ที่เขียนได้มาหนึ่งนั่นก็คือเสียงที่มีคนร้อง The Masked Singer
เออเสียงแล้วก็ไอ้คนนั่งขี้ตรงนี้
โอเคงั้นโหวต
ฮะ
ใครจะดูเฉลยมั่ง
ดูเฉลยยังไงอ๋อดูคลิปเหรอ
ดู ยูทูบ อ่ะแต่ดูนิดเดียวนะดูนิดเดียวดูแค่วิธีผ่านตรงนี้ก็พอ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวตาร่วง
เอาใครอยากดูใครอยากดูมั่ง
เขาไม่อยากดูอ่ะ งั้น
ไอ้นนท์อยากดูปะ
งั้นดาไปหาดูงั้นดาไปหาดู
ยังไงก็ได้อะ
โอเคได้ก็แปลว่าได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเขาดูกันแค่ดูนิดเดียวนะ
ได้กี่คน
ดูนิดเดียวเขารู้ละมา
อ้าว
ได้หมดเลย
นี่มานี่ก่อนมานี่
ไปไปไปตอนนี้นะทุกคน Data รู้วิธีและ Data ต้องนำเราเฮ้ยมาเดี๋ยวเขานำเองเพื่อคอนเทนต์ไว้
มันเยอะเกิน รุ่น ดาเมจ
มันไม่มีอะไรมากหรอก ไปที่ห้องเดิมอ่ะห้องสีทองที่เราเปิด
ห้องที่มันมีคนร้องเพลงเหรอ
คนดูนะสามสอง
โอ้โห
แค่กดคลิกเพียงแค่กดคลิก แค่กดคลิกเท่านั้น ห้องสินเคไงเกม
ว่าตรงนั้น ทำไมเขาได้ยินเสียงโซ่
เหมือนการได้เสียงโอ้ย
เชี่ยดี
เดี๋ยว ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีป่ะมีป่ะ
ได้ยินเสียงติ้งติ้งอ่ะไม่รู้ใครได้ยินแต่มีเสียงติ้งติ้ง
เฮ้ยเขาได้ยิน
เออ
มันมีเสียงติ้งติ้งแล้วก็ครืด เนี่ยมีอีกแล้วมีอีกแล้วติ้งติ้งครืด
ไอ้เชี่ยมาเลยเอ้มา
โอ้โอ้เพลงเสียงเพลงมีผู้หญิงร้องด้วย
โอ้โห
ผู้ให้ความรู้
มันออกเชี่ยโอ้ยแล้วอ๋อ อ๋อ
ถอยถอยทับ โอ้โหพี่จิ ก็มีเสียงติ้งติ้งคือ โอ้ไม่กล้าไม่อยากไปเลยว่า
เดี๋ยว อะไรอย่างชอบเลย
ตอนนี้
เสียงมา
เสียงมาปัญญาเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเสียงก่อน
เสียงมาปัญญาเกิด
ได้ยิน
ติ้งติ้งคือคืออะไรวะคืออะไรอ่ะ
ไอ้มัวมัน
เดี๋ยวก่อน ครับครับติ้ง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 
ไม่ได้เลยเสียงซอยพูดแรง ตอนนั้นจะฟังเสียง
เราลองเราลองไปอีกรอบไหมเราลองไปอีกรอบ
ไปไปไปเขียนมาเอาคอนเทนต์ก่อน เอาคอนเทนต์
ไม่ทำแล้วไม่คอนเทนต์
ตาย ตาย
โอเคเขาต้องการคอนเทนต์ไม่ได้แกนนำไปเลยใครก็ได้ใครก็ได้อยู่ข้างๆเขาให้อุ่นใจหน่อย
เกี่ยวไม่โดนด้วยเขา
ใครก็ได้อยู่ใกล้ๆเขาขออุ่นใจหน่อย
เกี่ยวค่ะเดี๋ยวเขาจะเขาเขียนรูปหัวใจเฉยเลยเขียนหัวใจ
ตอนนี้มีเสียงนางรำมีเสียงนางรำ บายบาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันมีเสียงนางรำนางรำด้วยอ่ะ เสียงยังไงดาดาดาเสียงยังไงอะเสียงไง
อ่ะ โอ้
เสียงแบบ
ติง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 
เสียงโคตรดัง
แล้วก็เออเออเออแล้วเนี่ยแล้วมีเสียงชิงฉับอ่ะ
ไม่พูดไม่ได้พูดเสียงดังมาก
ยู
มันบอกว่าเออเออแล้วมีเสียงจริง
โอ้โห
อย่าไอ้นนท์อย่าเฮ้ยเขาตกใจ
ไม่เมื่อกี้เขาเห็นน้อง
เออเออเออมันร้องงี้เว้ย
เออรู้แล้วว่านางมาพูดเยอะ
พอฟังดีฟังดีเขาเฟังดี อ่า
เขาโอ๊ยเมื่อกี้เสียงใครวะ
ฟังแกฟังดี
เขาเขาไม่ได้ยินไหมตอนเนี้ย
ว่าเออ
จะเข้าตี
โอ้เพลงไทย
เปิดเสียงขึ้นเลย
เลย แกแกก้มแกก้มลง มองพื้น
ตึงตึง ตึงเดี๋ยวเขาปรับเสียงนิดเดียว น่ากลัว
เข็มปิดเสียงไปเลย ใจไม่ต้องยินเสียง
ห้าสิบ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  ดาวสวยมากเลยนะครับไม่เห็นผีเลยนะครับไม่เห็นเลยดาวสวยมาก แล้วไม่มีใครคิดจะตามขึ้นมาเลยเหรอวะ
ออกหลังไป
อยากมาลุก
ไอ้ดา
แต่ตาก็กำลังยืนตรงกำแพงอยู่
เขาเลือดน้อยเกิน
ไอ้ดาเร็ว เขาหน่อย อย่าขาแข็งอ่า
ไปกองเนี่ย
บ้า
เขาจะสวม
สวมอะไรสวมชุดก่ออะ
เอาแล้วทำไมดาต้าถึงได้ยินเสียง ก็มีมีหูไงหู
แป๊บนึง
รอดด้วยนะ
เขาจะสวมวิญญาณพระ
ไป
เอาเอาว่ะ
ในกระเป๋าดาต้าเก็บอะไรไว้
เขาจะสวมวิญญาณพระ
เออเขาไม่ใช่พระ
เศร้าดิน
หลวงพ่อมิเนียนช่วยพี่
มูหลานจ่าย
โอ้ตกใจนึกว่าอะไร แสงของ
ติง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 
เขาเห็นแล้วแต่จะให้เขาทำอะไร
ติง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  ติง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 
มาเรามาฟังมาฟัง
ติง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 
เด็กโยปะ
ติงติงติงเอ้ยอย่า
เออ
ช่วยตีหน่อยไอ้
อย่า อย่าไอ้เร็ว
เฮ้ยมันอาจจะหายไปเหมือนผีนางขี้ก็ได้
เฮียกูติดด้วยไง
เสียงมันไม่หยุดเว้ยเสียงเพลงไม่หยุดเลย
ได้ยินเหมือนกัน
เสียงไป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 เลยไปพร้อมกันไปด้วยกันในนอน
มามา
เดินข้างกันเลย
มา
ข้างกัน
เริ่มมาบอยแบนด์เลย
ถ้า
เจอก็เจอด้วยกัน
วิ่งไหววะ
สามไอ้หมาดิสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ติงติงติง
จบ
ดาต้าก็เดินนำไป
ลง ลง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 
จะลำวงลำโชว์อะไรก็ตามมาเถอะโอ้โหยนั่ง
เหี้ยมา
นั่งกันแบบ โอ้ เห็นเสียงคนร้องไห้
เข็ม
เขาเรียกได้ยินครับคุณเข็ม
แกไม่ได้คอนเทนต์เข็ม แกไม่ได้คอนเทนต์
แกเห็นอะไร
เขาเห็นผีนางเขาเห็นนางรำที่กำลังรำอยู่
เขาเห็นคนเขาเห็นคนนั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาเว้ย
ทำแบบลำแดะๆปะ
ไอ้เข็มแกไม่ได้คอนเทนต์ ทำไมแกไม่นำ เห็นไหมแกเลยไม่ได้คอนเทนต์เลยนะมีเขาเห็นคนเดียวนี่นางรำที่กำลังเต้นอยู่อ่ะ
เต้นอะไรเต้นบอยแบนด์เหรอ
โอ้แย่ว่ะ ที่มันกำลังรำอยู่อ่ะ
ตรงนี้เหรอ
โอ้เห็นเต็มเต็มตาเว้ยมันรำอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เว้ยตรงนี้ตรงนี้
เราลำบ้างไหม
เนี่ย
มาลำบ้าง
อุ้ย เออลองรำมั่งลองรำมั่ง
ลำ
โอ้
อุ้ย
มาลำกลับ
โห
ใครเขาเต้นอยู่ปะ
เดี๋ยวมันมีประตูไปต่อ ไปเร็ว
เห็น
ไปเถอะไป
เห็นเขาเต้นปะ
ไม่เห็นหรอกไปไปต่อ
โอ้โห
ไป
ไม่ได้วะตัวนี้ก็
เกี่ยวไม่โดนเลย
ไม่ได้ไป
ถ้าเกี่ยวโดนอาจจะ
เฮ้ยมันใช้คาราบาวงัด
ช่วยยกให้ดู
ไอ้เข็มแกต้องเดินแกต้องไปนะ
โอ้โหติดกำแพงนะ
ไอ้เว้ยแก
มันมันเปิด มันเปิดไม่ได้
มันมีประตูอีกด้านหนึ่งนะด้านนั้นน่ะ
อย่างอย่างห้าวอ่ะ
ไอ้ไอ้ประตูนี้ปะ
ไม่ไอ้
อันนี้อันนี้ประตูอะไรอ่ะอ่ะอันนี้วนนี่หว่า
มันมีประตูอีกอันนึง ด้านนั้นน่ะด้านที่ดากำลังเดินไปอ่ะ
อันไหนอ่ะ
คือด้านนั้น
มามาตามมาตามมา
อย่าไปโกงอย่าไปโกง
มันก็ที่เดิมป่ะที่เดิมเลยเว้ย
ไม่ใช่ที่เดิม
โอ้
ว้า
ไอ้เชี่ย
ฮะ
เสียง
เสียงมาจริง
กุญแจออกกุญแจพ่อออกนี่ไง
โอ้
exit key
accept key
ควรเตรียมพร้อมนะ
เข็มดา
เราจะเจออะไรที่เกิดผี
รู้ไหมว่าเมื่อกี้เขาเห็นอะไร
เราจะเจออะไรที่เกิดแน่นอน
คล้ายๆกับบ๊ายบายบึ้นบึ้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
กดจำไว้ได้นะ
เขาขอบอกการนะคือ
เมื่อกี้ เขาเดินหลังสุดเลย เมื่อกี้เขาเดินหลังสุด เดี๋ยวฟังก่อน
การที่มัน
เมื่อกี้เขาเดินหลังสุดเลย เฮ้ยดิวฟังก่อน
นางรำมาไล่ เราจะเจอผี
เมื่อกี้เขาเดินหลังสุดเลย
ระหว่างทางกลับไปเราจะเจอ
เมื่อกี้เขาเดินหลังสุดแล้ว
เอ้ยอยู่กันไปเถอะไม่เขาว่าเราไปไป
อ่า
แล้วเข็มกับดาต้าเดินนำไปแล้วใช่ปะ
บน ไม่
อ่า
เขากำลังจะเดินตามเข้าไป แล้วมีนางรำโผล่มาตรงหน้ามาลำอ่ะ
ว้า
โอ้มีไอ้นนท์มีไอ้นนท์กับเขาได้คอนเทนต์อะแกไม่แกยังไม่ได้สักคอนเทนต์เลยเขียม
เขาได้แล้วคนนั่งขี้อ่ะ
เข็มได้แต่คนนั่งขี้
จะได้แค่อันเดียวอ่ะ ไอ้นนท์ไม่เจอนางรำเต็มหน้าแกไม่แกไม่แกใจเรา
กลับกลับกลับ กลับเร็วกลับกลับกลับ กลับกันเถอะ
ก่อน น่าจะต้องไปห้องประชุมหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
จริง เอ้ยสีมันเหมือนกันปะไม่ไม่ไม่
ไม่เหมือน
โอ้ย
ข้างหลังเรา
เห็นได้คอนเทนต์แล้วล่ะ
เออเมื่อกี้คือแบบโอ้โหใจจริง
แต่ว่า ไป
ว้าย
ก็มันมีทางไปลงรถอยู่อีกไม่ใช่หรอด้านเนี้ย
เออ
ใช่ลงรถ
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างสุดเลยไหมไปปะไปปะ
มันไป
ไปไปไป
ไปดิ
ไปไม่แตกไปเลย
อู้ก่อน
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไปด้านไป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 
นี่เหรอ
นี่ไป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 
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกเอพี
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
อันนี้เรากลับ
มันอยู่ด้านนั้นนะประตูมันไม่ใช่ด้านนี้ไอประตูมันอยู่ด้านนี้นี่
ไม่เห็นไม่เห็นร่างทอง
ไงวะนั่นเหรอ เนี่ย
อันนี้คือเราไปทางไหนอ๋อ
ไป เอ็น
เราไปตรงนั้นตรงแรกๆป่ะ
ใช่
เราขึ้นไม่ได้
ขอกระโดดขึ้นหัวเข้ามา
เอาขึ้น เอาขึ้นได้เอาขึ้นไปแล้ว
อย่าเพิ่งขอกระโดดขึ้นหัวหน่อยขอกระโดดขึ้นหัวหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้วะเขาไม่ได้
แล้วปล่อยเขาอยู่คนเดียว
เกมเกมมันไม่ได้บอกเกมมันไม่ให้เราขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวแกยืนข้างล่างตรงนี้
แล้วเราเข็มขึ้นไปได้ไงเข็มเดินวนวอล์กอะ
ไม่เขาไม่ได้ปะ
แกยืนอย่างนี้ดิ แกไปยืนตรงนี้ดิแกไปยืนตรงนี้ เดี๋ยวน้องไปยืนอยู่นี่เอาดิเออเขาจะดูดู
ไม่ได้
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปตรงกลาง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 
แต่ของ
โอ
เราไปยืน
พี่อะไร
เคเราจะไปเล่นไมค์ครับกับหมีละ
โอเคงั้นเราไปลงไปลงไป
ไอ้หมีตอนนี้เล่นไมค์ครับกัน
เฮ้ยนี่ไง
มีอะไรบ้างมีอะไรไหม
อ่ะโอเคงั้นเล่นไมค์ครับกันเลยดีกว่า
ไม่มีอ่ะ
เขียนถ้าเราเดินมาต่อตรงนี้มันคือ
เออเขาตรงนี้มัน
ไม่มี แสดงว่าเรามาผิดทางแล้วล่ะ
เขาจะ
เรามาผิด
ไป โกงแล้วโกงไอ้เหี้ย
เออเหมือนเรากำลังจะโกงอ่ะ
โกงแล้วไม่ได้เลย ถ้านางรำคงตอนนี้เขาคิดได้นะ
โกงมัน โกงอะไร
ที่ตรงที่ตรง
อันไหนอ่ะ
ไม่ได้
ต้อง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 
อ๋อไอ้ตรงนั้นมันมีไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นไม่มีลูกกุญแจนะ
แต่ว่า
แสดงว่าเราออกมาได้เปล่า
ไม่ได้ว่ะน่าจะไม่ได้นะ
เฮ้ยตรงนี้ที่ทางตรง
นี่การแข่ง
ไม่ยากนะ
การแข่งจริง
มาไปแล้ว
ไอ้
ถ้าถูกถ้าเราไปถูกทางก็น่าจะมีผีมาให้เรา
ผมเข้า
ใช่ถ้าเรา
ถ้าเราไปถูกมันก็จะมา
ถ้าไปไม่ถูกก็น่าจะ ก็ไม่น่ามีอะไรถ้าเรา ผีจะมา
เครื่องบินลงอีกแล้ว
แปลว่าไม่ถูกอ่ะ เอาไงดีวะ
แล้วไอ้เจ็บอันนี้คืออะไร หรือว่าเราต้องไปอีกรอบ
เนี่ยเอาชีพนี้ ไปทำไมไม่มีอะไรแล้วนอกจากนั้นนะเข็ม
ทุกคนลองนึกดิมีอะไรบ้างไอ้ดาวเปิดโปรเลย มันต้องมีอะไรคิดกัน ตรงไหนยังไม่ได้ไปอ่ะบ้างตรงไหนยังไม่ได้ไปบ้าง เออ
เกมต้องได้คอนเทนต์สักช็อตแหละเกม
อืม
ยังจะไม่ได้คอนเทนต์สักช็อตไม่ได้เขากับตาตาเจอมาแล้ว
เจอมาแล้วหนึ่งหน่วย ดารู้ยัง
ไปไปเลย
ดารู้ยัง
แล้วอย่างนี้เราเนี่ย
อ่ะ ไอ้ดารู้ยัง
เดี๋ยวที่มันเตรียมมาโมห้าเลย
ไม่ไม่
ไม่ยอมก่อนที่เขาปี กลับไปอ่ะ
เรื่องเกี่ยวกับตึก
เดี๋ยวเอ็กเสร็จตรงนี้หรือเปล่า บอ
เออ
ไม่ได้แหละทางกันเลยนะ
เขาแค่คนที่ไม่ต้องทำอะไร
เขาไม่แนะนำให้กลับมาทางเดิม
นำ
อย่าให้ลาวิวป่ามันเดินไป
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
ถ้าถ้าถ้าลาวิวถ้าเขาเป็นลาวิวป่าแล้ว
เข็มได้คอนเทนต์แล้วเข็มเยี่ยมเลย
โอเคเขาจะให้
หน้าเขาที่แบบ
เขา
เยี่ยมเลย
เสร็จแล้วเราก็จะไปอ่าให้เราเราก็จะไปหาของ
ถ้าเราโดดลงไปมันจะเป็นอะไร
แล้วเราก็จะไปหาของ
เข็มมีเสียง
อืม
ไม่ได้ ไปดิ
เห็น
ตั้งจิตไว้ให้ดีแล้วก็
เห็นตัวทรงองค์เอวของเธอแล้วช่างงดงาม
อุ้ยอย่างไร
เย่อะ ไปดิ เย่
ไม่รู้
เปิดแล้วเนี่ย
อยากเลย
มโนชีพ
How How
มันมันยังเป็นข่าว
อ้าวบายบาย
เอาเข็ม ไอเข็มข้ามหัวเราไปอีกแล้วไปหาอะไรก่อนไหม
เปิดได้ไหมอ่ะ
พูดดัง
เข็มปีนเข้าไม่ได้นะเขาจะบอก
อ่ะเข้าไปแล้ว
ไปไหนอะ
เย้ผ่านแล้วโว้ย
เราก็เดา
ยัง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  เอ้ย
ดาต้าไปไหนอะ
พูดดัง
เขาผ่านไม่ได้
ดาต้าไปไหนอะ
หมีเราควรออกไปหาที่
เอา
แล้วเขาจะเปิดยังไง
แต่ตอนนี้เขาหาดาต้าไม่เจอ
มา
มีกันแจก
มามา ตามมาตรงเนี้ยตรงถังขยะนี่ไงกุญแจ
ไหนอะ
เขาลอกช่องมะละกาไปได้ไหม
กุญแจ
อ๋อ
อ้าวตอนนั้นมีอ้าวตอนนั้นมีกุญแจเหรอ
ไม่หยิบไม่ได้แล้ว
คลิกคลิกคลิกกดคลิกกดคลิก
ใช่ แต่เก็บไปแล้วเขาไม่สนเขาไม่สนใจ เก็บไม่ได้เดี๋ยวเขาขอดูเพิ่มก่อนนะเขาเก็บไม่ได้
เขาไม่ได้ตามโลก
เขามีอะไรจะบอก
อ่ะ
ว่า
บั๊ก
แตงโม
ใช่
ใช่ ถ้าตามที่เขาดูมานะ
เขาขอทีมมันเป็น
มันเก็บได้ แต่นี่มัน บั๊ก
เย้
เกมออกไปก็คือผ่านเลยใช่ปะ ถาม Data ดีกว่าเพราะ Data ดูดูได้
ใช่ออกไปก็คือผ่านแต่ว่า มันอาจจะเป็นเพราะเข็มโกงหรือเปล่า
เพราะว่าเราควร
มันเลยไม่ให้เราผ่านไป
ใช่ เดี๋ยวเขาจะลองไปดิ
น่าจะมีบล็อกรออยู่
งั้นเราก็ออกเกมเลยเพราะเราผ่านแล้วเนี่ย
เขียนโกงอะไรอ่ะ
อ้าว อ้าว
แค่ค่อยทีตาม
เฮ้ย นี่นี่นี่มีมีอันนี้มีอันนี้ N by ทับพอง
ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดู จริง อ่ะทุกคน
ไปครับ
เกมนี้ก็จบไปแล้ว เกมนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
ไลค์เชฟเปิดกล้องใหม่
สำหรับคนที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็
ช่างมันเถอะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะครับว่าเคยเล่นเกมนี้หรือคุณไม่เคย นะครับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมไปติดติดติดตามเขาด้วยนะครับคนสร้างชื่อทับปองเขามีแมปผีแบบนี้อีกเยอะนะครับ ก็ตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ปันใจมินเนี่ยน
จ้า